อัปเดตข่าววันที่ 28 มิถุนายนนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของเงินเฟ้อนะครับที่เกิดขึ้นหนักหน่วงมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยมีการยิงถล่มกันนะครับในห้างสรรพสินค้าเนี่ยที่ยูเครนนะครับก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นด้วยนะฮะมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมกอล์ฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับในเช้านี้กับเพื่อนดูนิดนึงนะว่าแต่ละตลาดเป็นยังไงนะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยก็มีการเทขายลงมานะเมื่อวานนะครับในช่วงกราฟประมาณ 1 ชั่วโมงนะหลังจากที่ขึ้นไปแตะประมาณ 21,700 นะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาแล้วก็โดนเทขายหนักลงมาเหมือนเคยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับที่อยู่ในกรอบ sideway นะถ้าเราดูในระดับราคาเนี่ยก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วก็ภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยมีการเบรกหลุดตัวแนวรับนะครับที่ระดับราคา 29,000 ลงมาละนะครับแล้วก็มีการขึ้นไปทดสอบ ก็ต้องรอดูว่าตรงนี้จะยืนได้ไหมแล้วก็จะเบรกกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับ BTC นะฮะเมื่อเทียบกับเงินบาทนะครับตอนนี้โซนราคากลับมาอยู่ในโซน 730,000 นะครับหลังจากที่ขึ้นไป peak ประมาณ 770,000 นะครับโดยประมาณนะฮะในฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยก็มีการปรับตัวนะครับปรับตัวลงนิดหน่อยนะถ้าเกิดดูในภาพของภาพ day นะครับปรับตัวลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยค่อนข้างสวยนะเพราะมีการดีดกลับของราคาขึ้นมายืนในโซน 30,000 อีกทีหนึ่งนะครับฝั่งเทสลาเนี่ยก็อยู่ในโซน 700 นะจากที่ลงไปต่ำๆประมาณ 600 กว่านะครับ NASDAQ ก็มีการปรับตัวนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับสำหรับทองคำนะครับทองคำก็จะวิ่งในกรอบ sideway นะที่เรามองไว้นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆเลยในการเข้าไปเทรดนะเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะมีการเลือกทิศทางนะของทองคำนะครับคราวนี้ อยากให้เพื่อนดูในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์นิดนึงนะว่า DXY เนี่ยมีการขยับมากน้อยขนาดไหนนะตอนนี้ก็ยังอยู่ในลักษณะของ sideway นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับ currency ในประเทศอื่นๆนะแล้วก็บ้านเรานะครับตอนนี้ค่าเงินเนี่ยมีการแข็งค่ามากๆเลยเมื่อเทียบกับอย่างของลาวนะครับของศรีลังกานะครับหรือว่าของประเทศไทยนะครับตอนนี้ที่พุ่งทะลุนะครับ35 บาทต่อดอลลาร์ไปละนะครับคราวนี้ในฝั่งของลาวเนี่ยอยากให้เพื่อนดูหน่อยนะว่ามันเฟ้อขึ้นมานะครับแล้วก็มีการอ่อนค่านะเมื่อเทียบกับตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเราดูจากในช่วง ปี 2021 นะช่วงปลายปีนะครับก็เฟ้อหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อ่อนค่ามาเรื่อยๆเลยนะฮะในฝั่งของศรีลังกานะตอนนี้ประเทศเขามีปัญหานะครับเรื่องตัวน้ำมันนะครับแล้วก็ตอนนี้น้ำมันเหมือนจะหมดละเดี๋ยวไปดูที่ข่าวกันนะครับว่าเป็นยังไง ค่าเงินเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์เนี่ยก็กระโดดเปิด gap ขึ้นมาเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็เฟ้ออ่อนค่ารัวๆเลยนะครับคราวนี้ในฝั่งของเงินบาทบ้านเราจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้ก็ ตัวระดับราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นมานะเหนือ 35 ขึ้นมาละ ตอนนี้อยู่แถวประมาณ 35.3 นะ แต่ตอนนี้ก็มีนักลงทุนต่างประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาที่ไทยมากขึ้นนะจากเพื่อนๆผมที่ทำการค้าขายนะให้กับต่างประเทศก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้สัญญาณมันเริ่มดีขึ้นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะคราวนี้เราไปดูกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรคุยกันบ้างเนาะข่าวแรกนะครับ เมื่อคืนนะครับทางฝั่งของยูเครนเนาะก็ถูกโจมตีนะครับถูกโจมตีนะครับจากฝั่งของรัสเซียเนาะซึ่งสถานที่นะครับที่ถูกโจมตีเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้านะครับในยูเครนก็เป็น shopping mall นะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีผู้คนอยู่เยอะเลยนะครับก็ถ้าเกิดดูจากวิดีโอนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขามีรายงานนะครับผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วนะซึ่งเมืองที่ถูกโจมตีนะครับเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับ เมืองหลวงของยูเครนด้วยนะครับก็ผู้เสียหายแล้วก็ ผู้เสียชีวิตนะครับล่าสุดเนี่ย16 คนนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะโดยรวมประมาณเกือบ60 คนนะครับ59 คนนะครับตอนนี้ก็ ต้องรอดูกันนะว่าสถานการณ์จะตึงเครียดมากกว่านี้ไหมแล้วก็น่าจะมี กลยุทธ์ต่างๆนะในฝั่งของรัสเซียด้วยนะครับที่กดดันนะครับบีบนะครับทางฝั่งของสหรัฐนะครับแล้วก็ทางฝั่งของนาโต้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่เสียชีวิตเนาะนะครับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็เสียใจด้วยนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของนาโต้เนี่ยเขามีการตอบรับนะครับ ในเรื่องความกดดันนะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเขาเนี่ยจะทำการบูตนะครับทหารนะฮะที่มีการส่งไปรบนะครับขึ้นเป็น 300,000 นายเลยนะครับจากตอนนี้ ตัวทหารที่เขาได้มีการส่งไปเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 40,000 นะครับก็น่าจะมีการบูตเร็วๆนี้นะก็ต้องรอดูกันว่าสถานการณ์จะตึงเครียดเคร่งเครียดนะครับแล้วก็ตลาดหุ้น ทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆเนี่ยจะตอบรับยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดทรัพย์สินเนี่ยก็มีการ drop ลงมาค่อนข้างเยอะละ ในฝั่งดาวโจนส์เนี่ยเพื่อนดูนะครับมีการ drop ลงมาจากแถวประมาณ 37,000 เนี่ยตอนนี้ลงมาแถวประมาณ 30,000 นะก็ลงมาประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ละและหุ้น tech หลายๆอย่างเนี่ยก็ drop ตัวลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของศรีลังกาเนี่ยก็มีปัญหานะเรื่องหนี้ต่างๆเรื่อง เงินที่มันขาดแคลนนะครับเงินสำรองในล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยเกือบจะหมดละไม่มีให้ใช้งานละนะครับสำหรับทางฝั่งของศรีลังกาก็อาจจะต้องเข็นกันเนาะหรือว่าความลำบากที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะมากๆเนาะถ้าเราลองนึกภาพว่าเราไม่มีน้ำมันใช้ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับไม่มีอาหารให้เพียงพอในการกินอะไรเงี้ยนะครับทรมานมากเลยก็เป็นกำลังใจให้นะครับคราวนี้ มาดูกันในฝั่งคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะว่าตอนนี้แอฟริกากลางนะครับเขามีการ launch นะ launch project นะครับของ Bitcoin ของคริปโตเคอเรนซีนะครับที่จะเข้ามาใช้นะในประเทศนะครับแล้วก็เขามีการวางแผนนะครับว่าน่าจะมีการวางนะครับเขาเรียกว่า Digital Infrastructure นะครับที่จะวางเนี่ยเป็น framework นะของคริปโตนะครับในช่วงก่อนปี 2022 นะครับซึ่งน่าจะ ได้มีเขาเรียกว่าการใช้งานกันเร็วๆนี้นะสำหรับแอฟริกากลางนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้ออกมาประกาศนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยสามารถใช้ในการจ่ายนู่นจ่ายนี่ได้นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีสามารถใช้จ่ายได้นะครับตอนนี้เขาทางรัฐบาลเนี่ยมีการวาง infrastructure นะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าระบบการเงินใหม่นะมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงนะครับหลังจากนี้นะเพราะว่าเงิน fiat ที่เราใช้เนี่ยมันเฟ้อขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวระบบเนี่ยมันน่าจะเอาไม่อยู่นะครับดูจากอาการเนาะก็ต้องรอดูกันนะฮะ โอเคคราวนี้ข่าวสุดท้ายนะเรามาพูดคุยกันถึง5เหตุผลนะครับว่าทำไม Bitcoin เนี่ยถึงน่าจะต้องลงไปทำ bottom นะครับแถวๆประมาณ 10,000 ดอลลาร์นะครับก็อันแรกเลยนะครับที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาดูจากตัวกราฟนะ price ราคานะครับที่มี เขาเรียกว่า price เขาเรียกว่า bear market drawdown นะครับเป็นกราฟที่แสดงผลเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวลงนะของ Bitcoin นะมีการทำ new high ไปนะครับเขาก็คาดว่าน่าจะมีการปรับตัวลงต่อเนื่องอีกนะครับแล้วก็อันต่อมานะก็คือทางฝั่ง ETH เนี่ยตัว price ราคาเนี่ยมีการ drop ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจาก all time high แล้วก็ถ้าดูจากแนวรับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะลงไปได้อีกนะครับแถวประมาณ 300 นะที่เขา forecast ไว้ มันก็เลยส่งผลนะให้กับตลาดภาพรวมต่างๆ แล้วก็ Bitcoin เนี่ยปรับตัวลงด้วยนะครับอันต่อมานะก็คือทางฝั่งของ oversold นะการขายแบบหนักหน่วงนะตอนนี้RSI ในภาพ week นะครับ14 week เนี่ย RSI เนี่ยมีการทำ new low ไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าล่าสุดจะลงไปแถวประมาณ 25 นะครับ 25 ก็ไม่เคยทำจุดต่ำสุด มาก่อนนะแบบนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับการปรับตัวลงของ Bitcoin นะจะมีการไหลของตัวระดับราคาต่อลงไปได้นะถึง 20,000 นะครับคราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือตัว price นะครับเมื่อเทียบกับตัว SMA 200 นะครับแล้วก็ 14 week นะมันลงมาแล้วก็เหมือนจะทำเขาเรียกว่าเหมือนจะทำ ทะลุนะครับตัวเส้น SMA ตรงนี้ไปละ 200 week นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับ ขยับลงมานะอันนี้ Fear and Greed Index นะครับก็บ่งบอกถึงความกลัวนะมันกลัวมานานมากแล้วอย่างที่ผมบอกนะว่ามันต่ำกว่าระดับ 20 มาค่อนข้างนานแล้วนะครับสำหรับ Fear and Greed Index ก็น่าจะส่งผลนะครับให้ตลาดเนี่ย drive ลงต่อได้นะครับอันนี้คือทางฝั่งของ Cointelegraph นะเขาออกมา เอาพวกการแสดงผลมาให้ดูนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือราคา Bitcoin นะครับเทียบกับ Fed Fund นะครับแล้วก็ Fed Balance Sheet นะครับตรงนี้นะฮะถ้าลองดูนะ ตัวสีขาวนะมันมีการพุ่งนะครับของ Fed Fund นะแล้วก็ Bitcoin นะมีการปรับตัวลงนะแล้วก็ US Condition of all Federal นะครับก็มีทิศทางที่จะปรับตัวลงนะครับก็อันนี้เป็นหนึ่งสัญญาณนะครับที่เขามาพูดให้ดูเนาะ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ holder เนี่ย มีการแพ้ตลาดนะครับในช่วงถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ตัวระดับราคาเนี่ยก็คือสีเหลืองนะครับมีการปรับตัวลงนะแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ supply ที่มันเกิดเป็นตัว profit เนี่ยก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเนาะที่เขามาบอกนะว่าตัวระดับราคา Bitcoin เนี่ยน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะน่าจะมีการไหลลงไปแถวๆ bottom ประมาณ10,000 ได้นะครับวันนี้ก็เอาข่าวมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับที่มีสัญญาณน่าจะปรับตัวลงไปแถวประมาณ 10,000 ดอลลาร์ได้นะครับแล้วก็ฝั่งของเงินเฟ้อนะในแต่ละประเทศเนี่ยที่พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่นะครับหรือว่า New High เนาะอย่างบ้านเราเนี่ยก็คือพุ่งไปแตะประมาณ 35.3 แล้วก็อ่อนค่ามากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับก็ต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงถ้าใครที่ชอบเนื้อหาของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ